สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
กรรมการบริหารพรรคตัวไหน ถ้ามึงไม่เห็นด้วยกูก็บอกมานะ กูพร้อมปะทะ ผมสะใจนะ ที่มีสสในพรรคก้าวไกลไม่เห็นด้วยกับมติพรรค มันต้องอย่างนี้ ใช่ไหมครับมติพรรคถ้ามันขัดใจประชาชนแล้วก็คัดค้านได้ ไม่จำเป็นต้องเชื่อมติพรรคทุกเรื่อง ใช่ไหมมติพรรคมันจะไปสำคัญกับมติประชาชนได้ไงวะ มีคนบอกว่าพรรคนี้เป็นของคุณธนาธร วันหนึ่งธนาธรก็คุมไม่อยู่แล้วครับ ถ้าคนในพรรคเป็นแบบอย่างทุกวันนี้นะกูให้พ่อธนาธรก็เอาไม่อยู่ พรรคเหล่านี้แหละครับจะเป็นคนกำหนดว่าธนาธรต้องอยู่ภายในกติกาของพรรค คุณเป็นผู้ก่อตั้งก็ช่างเถอะ แต่ถ้าวันหนึ่งนะ คุณ ไม่ได้ทำตามอุดมการณ์ของพรรค เล่นพรรคเล่นพวกเอาแต่กลุ่มของตัวเองขึ้นมานะครับคุณก็คือกำลังหลอกลวงคนที่ร่วมคุณสร้างพรรค คุณก็จะมีจุดจบแบบพรรคเพื่อไทยครับ อันนั้นวันนี้ไม่เป็นไรครับผมยังเชื่อมั่นในอุดมการณ์ก้าวไกลครับ อันนี้คือ การเรียนรู้ นะครับวันหนึ่งมันจะหล่อหลอมให้ก้าวไกลยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ นะครับ มันไม่ได้ทำให้พรรคตกต่ำเลยนะ แต่มันจะทำให้พรรคยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องฟังเสียง supporter คนที่ support คุณคุณต้องฟังเสียงพวกเขา ไม่ใช่เล่นพรรคเล่นพวกมีคนเตือนว่าเฮ้ยมาคุณเชียร์ก้าวไกลระวังจะผิดหวัง ก็มันยังไม่ถึงวันนั้น วันนี้เขายังเป็นความหวังของผมอยู่ วันหนึ่งนะวันที่คุณธนาธรพ้นโทษคุณปิยบุตรพ้นโทษ และกลับมาเล่นการเมือง ถ้าเกิดเขา ทำลายอุดมการณ์วันหนึ่งเขาก็ล่มสลายตัวเขาเองครับแต่อุดมการณ์ของก้าวไกลจะยังคงอยู่ ผมก็เชื่อว่า คุณธนาธรก็ไม่สามารถยึดพรรคคืนได้หรอก ถ้าวันหนึ่งทุกคนในพรรคมีอุดมการณ์ร่วมกันครับ นะครับมันจะไม่มีเจ้าของพรรค แต่มันจะเป็นพรรคของทุกคน วันนี้ ผมรู้ว่าคุณธนาธรโดนตัดสิทธิ์ไป10 ปี แต่สิ่งที่พรรคก้าวไกลกำลังทำมันยังทำให้ผมเชื่อมั่นว่าพรรคนี้จะเป็นพรรคของประชาชนอยู่ นะ ไว้รอให้คุณธนาธรกลับมาแล้วเขาไม่รักษาอุดมการณ์พรรคค่อยว่ากันใหม่ นะแต่วันนี้เราจำเป็นต้องใช้ก้าวไกล ในการสร้างบรรทัดฐานใหม่นะครับอย่าหวั่นไหว ส่วนให้กรรมการบริหารพรรคตัวไหน ถ้ามึงไม่เห็นด้วยกูก็บอกมานะ กูพร้อมปะทะ เชียร์ได้ต้องด่าได้ดิครับพี่น้องครับไม่ใช่ต้องอวยอย่างเดียว
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ